เปิดไฟด้วยไม่เห็นรถ
เปิดไฟ ต้องใช้เปิดไฟไว้แล้ว พ่อใหญ่คอยเปิดไฟไว้
นี่ใส่แม่
นี่ไง นี่
รถแม่เพื่อนขั้นไหน
นี่ นั่นคันสีดำ
โอ้ดำพูด
อืมเขาขั้นไงได้หรอ เดี๋ยวขั้นเขาอีก
นัดไปแล้วแล้ว
อือหือ ฉุน ฉุน
มืดจัง
มันเป็นอันนี้ไงแม่
พูดได้มากกับจะมันเหนียวจะหลังรถเท่านี้
เอามันกับมืดเนาะมึงนี่มันก็ธรรมดา
มืดไง
ขั้นหุ่มเต็มรถ ขั้นหุ่มใหญ่เนี่ยมาก
มาอะไรนี้ไว้ข้างหลังหรือข้างหน้า
เอาไปสิระวังมือไปกดปุ่ม
เดี๋ยวแม่แม่
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ
แม่แม่มาส่งใช่
ปัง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 
ขอบคุณค่ะ
ฟังทุกวัน ลูกชายน่ะ
เพราะแม่แม่นี่แหละ
เอาน้ำน้ำจะไปก็ได้ไปซื้อ
โอ้ยจังไหนก็สิมีมอง
กินน้ำนี่
สิมีมองไหวไหมบ่นอ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อันผ่านมาไง
เอาผ่านเอาผ่าน
หมดหรือยัง
เดี๋ยวเอาบ้านก่อน
อันซุปแค่ไอ้กินน้ำนี่ไม่ได้น้ำมันเติมน้ำมันเนี่ย
ดีแล้ว
ได้เท่าละสองขวดสองขวดเนี่ย
ดีแล้วบริสุทธิ์น
ต่อไปกัน อันนี้อะแคบ
เหยียบขี่ขึ้นรถด้วยเหรอเนี่ย
เออ
เออ
ได้มาเก็บของกว้างๆได้เนาะรถข่าวพา
ำต้องเอาผ่านเราแล้ว
อันนี้แม่ไม่กินเพราะว่าแค่ เพราะว่ามันอัน มันหันอยู่อันมองนี่นะแคทนอนหลังไฟมันยิงตายแค่กระเรื่องเสียงเงามากัน ฮะ
ว่าดิท้ายคลิปว่าได้คลิปซ้ำ
ป้าจะมาหอบค่ะหอบแดเถอะ
ว่าได้ท้ายคลิปซ้ำปวดหัวจะบ่รอด
ใหม่ด้วย
เออ
พ่อคือสีสีบ่คือลูก
พ่อต้องไป นี่ ไป ไปเตรียมทอด ไปเตรียมทอดคือลูกพ่อนะ
ต้องกินคอลลาเจล
นั่งปวดไข้พ่อก็กินข้าวเจล
อ่า
แม่เดินทางปลอดภัยนะ
คร
เดินทางปัลอดภัยจ้าแม่
บผมสุขภาพแข็งแรง
ขั้นหนาวกว่าของคุณแม่
เอาไปส่งแม่เอาไป
บ้านนี้ลูกไปส่งแม่ได้บ้านนี้
เนี่ยเพราะว่าจอดรถใกล้ๆกันย่างไปส่งแม่
แม่มาส่งลูกลูกมาส่งแม่ เดินกลับไปกลับมาปะเนี่ย
ส่งกัน กลับไปกลับมาลูก
บอ
ไปหอดรถแล้วแม่ก็ย่างมาส่งลูกคือ
นี่คันนี้
<laughs> มาเรา พ่อสวัสดีจ้า
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
พาแม่เอาเบิ่งบ่ลงไปเบิ่งบ่พ่อ บ่ลงไปเบิ่งติ เออ
คนสุพรรณล่ะคนจะดุมคนกระดุมมาลำบ่เป็นพ่อเปิดประตูหน่อยค่ะ
โอ้
คือบริรับลิเกครับบ่
ดึงไม่ออก
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ไม่มีแรง แรงหมด
<laughs> เต้นเยอะบ่แม่
แรงหมดแรงหมด โอเคอะแคท เดินทางปลอดภัยลูก
จ้า
หอมที
นี่
โอ้ย ออกสื่อ ออกสื่อออกสื่อ
ไม่ไม่ใช่แม่แม่ฝากมาหอม
โอ้
เก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ
เก็บตก เก็บตก
อ่ะอีกเอาแม่อ่ะเออดี แม่ตีอีสาแล้วบ่ดี
แม่แม่ตีฉาละแม่ตีมองแล้ว
บักลาวเออ เอ
ทางปลอดภัยครับ
อ
แม่แม่พลังรัก
ผม
โอเค
เจอ
จ้
ลูก
กันพรุ่งนี้
าแม่
แม่จินเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่ารถอัน
ไอแคท ไปแคท
จ้า
เขาจะไปน้ำเขาจะไปลุ่มหลัก
นี่นี่นี่อะ
อะไรนั่น
ขนมลูก
โอ้ย
จะได้นั่งกินในรถไง
ทำไมแม่เอาไว้กินล่ะ
ไม่พ่อขอบคุณพ่อพ่อให้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้ยขนมขนม
จ้า อ่ะถือ
มานะต้องขอบคุณค่ะใหม่
ขอบคุณไหมล่ะ
วันนี้ใหม่ไม่มาวันนี้
ไม่ไม่มา
วันนี้มานะมา <laughs> ไม่เบิดแห้งวันนี้ สิไปลงใส่ก่อน
ลาดพร้าว
เนาะมันดึกแล้วเนาะ
ขอบคุณครับ
แม่กับดีเด้อแม่
ไกลบ่งานใจดีไป บ่ไกลหรอกมั้ง อืมไม่
ไปนอนนอนวันหา
นิสัย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอตัวนะครับก็จะเดินทาง
ไกลบ่
ความไปพูดแล้วฟังต้น
โอ้ เดินทางปลอดภัย
โอเค คิวเจอกันเมื่อเรียงนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
นี่ดีผู้ดึงก็ไอเบียร์สิกินข้าวปุ้น จนเมื่อเขาก็ไม่ได้กิน
หาเรากินเต็นนั่นเต็นนี่มื้อนี้กับข้าวหลายบักคัก
<laughs> บ่ต้องห่วงใครมากรุงเทพ
ยังว่า
ขันเขา
พอเมื่อวานแหม่เมื่อวานมันมีนักกี่
นี่เด้สั่นมาใส่อันกับไก่อันปิ้งไอ้พลอยเมื่อวานนี่
อันได้ปิ้งไก่อัน คนละปีกเนาะ
เมื่อวานนี่บ่
เออ ง่ายหลายกันยัง
โอเค
โอเค
จ้านี่ก็สิพากันไปแหละ แม่น
จะไปเป็นสาวลาดเป้า
<laughs> ได้เป็นสาวลาดพร้าว
ผู้ใส่แล้วไป
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง แม่ขอดันบอกก่อน วันนี้จะมีน้องไปด้วย เขาจะไปลงลาดพร้าวเท่าไหร่
ขี่เท่านั้น แม่นลัด ค่อยเดียวกันนั่นล่ะ
อ
กะสิขี่แท็กซี่ไป
ื ม อ๋อ นอนอยู่นอนจังไหนก็บ่หลับ
เราไปใส่
ไปไปเอาของบ่
ปวด
ส่วนแม่แม่ที่ถามว่าอัน ไอแค่เสียงคือแหบแหบบ่สำบายบ่ ก็บ่สำบายได้ บ่สำบายได้ ตั้งแต่ตลาดเสรีพู้นล่ะแม่จักจักมื้อแล้วบ่แม่นสิเป็นอาทิตย์แล้วบ่ ตั้งแต่พู้นมาก็มันถูกฝนเนาะถูกฝน ถูกฝนดุ เป็นอันนี้เจ็บคอเจ็บคอแล้วก็เป็นไข้เป็นไข้แล้วก็มาเป็นหวัด กับ กินยากินหยังก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะแม่ จะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ
ไม่จ้า